สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พบกับฟิล์มอีกแล้ววันนี้เราจะมาแกะกล่องสุ่มกันก็จะเป็นกล่องสุ่ม Sonny Angel นะคะ บอกเลยว่าคอนี้ฟิลก็ยังไม่เคยแกะเพราะว่าถ้าฟิลได้แกะเนี่ยต้องได้มาจากฟิล์มแน่นอนเพราะว่าฟิล์มสั่งมา2นะคะ ก็คือเผื่อฟิลด้วยอันนี้ก็จะเป็นอันที่ฟิล์มจะมาแกะให้ดูในคลิปนี้บอกเลยว่ากัดฟันซื้อทุกคนเพราะราคาน้องแรงมากแต่ว่าสุดท้ายก็เอามาแกะจนได้นะคะ ทุกคนเพราะว่านั่นแหละตัดปัญหานะคะ แบบอยากได้นานแล้วก็ซื้อให้มันจบๆไปทุกคนแล้วก็มาแกะเลย อันนี้ก็จะเป็น Sonny Angel Mini Figure Charm Candy Store Series นะคะ บอกเลยว่าสีเหมือนลูกอมแล้วก็น่ารักมากเนาะเป็นพวงกุญแจนะคะแล้วก็จะมีให้สะสม 5 แบบ แล้วก็จะมี secret อีกหนึ่งนะคะ ก็เท่ากับว่ามี 6 แบบรวม secret ก็จะมีชมพูที่เป็นหมี ฟ้าที่เป็นหมูนะคะ ส้มที่เป็นแกะ แล้วก็สีเขียวมะนาวที่เป็นน้องหมา แล้วก็สีสุดท้ายจะเป็นสีม่วงนะคะ ที่เป็นกระต่าย ส่วน secret ก็จะเป็นกระต่ายเหมือนกัน แต่ว่าสีจะเป็น feel แบบว่ามุกมุกโฮโลแกรมเป็นขาวเหลืองฟ้าอะไรเงี้ย ก็นั่นแหละทุกคนน่ารักมาก เดี๋ยวเราก็จะมาลุ้นกันจ้า คือฟิล์มเลือกแล้วก็คือฟิล์มจะวันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้ตัวไหนนะคะ แต่จริงๆมันน่ารักหมดเลยทุกคน แล้วน้องก็เป็นพวงกุญแจแล้วคือฟิลอ่ะมี Sonny Angel เยอะมากใช่ไหมฟิล์มก็มีทุกคนนี่ ก็คือจะเป็นน้องกวางนะคะ จากคอดีมิงนี่เห็นหน้าน้องไหมเดี๋ยวขอลดแสงก่อนจะได้เห็นชัดๆ เพราะว่าแสงมันสะท้อนอะนี่ทุกคนเห็นตรงหัวน้องปะคือแบบน่ารักมาก นี่เลยนะคะคอดีมิงก็คือสีเขาจะเป็น feel แบบพาสเทลเนี่ยทุกคน คือน่ารักมากฟิล์มก็เอากระโปรงมาให้น้องใส่นะคะ เนี่ยคือมันแบบน่ารักจริงทุกคน แล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะคอนี้กันจะเอามาห้อยนะคะ ไม่รู้ว่าจะได้ตัวไหน คืออยากรู้เหมือนกันว่ามันแกะด้านบนหรือว่าด้านล่างได้บ้าง เขาว่า open ข้างล่างตัวนี้ มาจ้า มาดูกัน มาดูกัน ฮ่า โอ้ โอ้ แกะยากเหมือนกันนะเนี่ย คืออยากเก็บกล่องไว้ แบบว่าครั้งหนึ่งเราเคยแกะอะไรเงี้ย โห โห หูกาวแน่นมากทุกคน ไม่รู้ว่าแกะอันนี้ได้กับเล็บหักอันไหนเกิดก่อน คือลุ้นจากคลิปฟิล์มเสร็จไปรอลุ้นกับฟิลต่อได้เลยนะคะ ว่าฟิลจะได้สีอะไร แกะแล้วแกะแล้ว คือมันไม่มีการ์ดด้วยไง แล้วฟิลจะได้ตัวไหน อุ้ย ยังมีอีก ยังมีอีก อันนี้คือเป็นพวงทุกคน ก็คือจะเป็นซองใหญ่ที่เป็นตัวกับอีกซองหนึ่งที่เป็นพวง ข้างในเขาก็จะมีเป็นเหมือนการมาให้หรอ เป็นแบบนี้ น่ารักมาก เนี่ยมันก็จะแบบบอกเลยว่า มีกี่คอนะคะ <laughs> โอ้ อันนี้ก็จะเป็นพวกตัวคอยืนนะที่ไม่ใช่ Hipper ทุกคน เนี่ยก็จะมี Animal Series เวอร์1เวอร์2เวอร์3เวอร์4อ๋อ Animal มี4เวอร์ทุกคน แล้วก็จะมีเป็น Sweet Series ที่เป็นขนมหวาน แล้วก็มี Marine Series แบบสัตว์น้ำอะไรอย่างงี้ใช่ปะ มี Flower Series ผลไม้ แล้วก็ผัก เฮ้ย เหมือนฟิล์มจะขาดคอ ผัก กับพวก Animal สักเวอร์ หรือมีครบอย่างละหนึ่งก็ไม่รู้ทุกคน คือฟิล์มเก็บคอยืนเยอะกว่าพวก Hipper แต่ Hipper ก็คือจะมีคอสัตว์แล้วได้เป็นสิงโต แล้วก็ Dreaming ก็ได้เป็นกวางเมื่อกี้ใช่ปะ แล้วก็มี 20 ปีได้เป็นหนู เฮ้ย แปลว่าเราขาดผลไม้ อ้าวเรามีเกือบครบเยอะเหมือนกันนะเนี่ย นั่นแหละค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาแกะตัวนี้กัน ขอไม่จับไม่สัมผัสอะไรใดๆทั้งสิ้น แกะให้มันจบๆไป ลุ้นน่ะ เป็นอันนึงที่ตื่นเต้นมาก เพราะฟิล์มได้ราคามาแรงมาก แต่ว่า ได้น้องหมีทุกคน คือในหัวไม่กล้าพูดไงว่าเราอยากได้อะไร คือในหัวฟิล์มอะจะอยากได้แค่ม่วงกับชมพูเท่านั้น แล้วเราได้สีชมพู แล้วมันเป็น feel แบบใสๆน่ารักมาก แล้วเป็นน้องหมี คุ้มราคาเลยทุกคน ใครสนใจคือมาสั่งกับฟิล์มได้นะ ฟิล์มหาให้ได้แบบพร้อมส่ง อ่ะ แกะอันนี้เลยมือสั่น คือมันเป็นสองสีที่อยากได้แค่นั้น สีอื่นที่รองลงมาก็คงจะเป็นสีฟ้า แต่ก็เฉยๆอะทุกคน นี่พวงเป็นสีชมพู แล้วมันใส่ไงอะ ใส่ไงอะ ส่องก่อน อ๋อ ฮะ อ๋อ เอาห่วงอันนี้ใส่เข้าไปในอันใหญ่ได้เลย เฮ้อ ใช่ปะเนี่ย ฮะ ใช่บอ ใช่เลย นี่ พวงสีชมพู แต่จริงๆก็คือแบบ น่ารักหมดนะ ถ้าเทียบเป็นสีอะทุกคนว่าสีมันแบบหวานมาก อุ้ย อยากแกะอีกแต่ว่ามันแพง <laughs> ก็คือหลักๆคือเนี่ยสองตัวนี้ทุกคนที่ฟิล์มอยากได้ สีรองลงมาจะเป็นสีฟ้า แต่ว่าฟ้ามันเป็นหมูไงฟิล์มไม่ได้ชอบหมูก็เลยเนี่ยหลักๆก็คือสองสีนี้ หุย มือดีเหมือนกันนะเนี่ย แล้วฟิลจะได้อะไรก็รอลุ้นกันเอานะคะเพราะฟิลคือจุ่มนี้ อาจจะเป็นกระต่ายก็ได้นะ ถ้าฟิลได้กระต่ายนี่คือฟิล์มกรี๊ดร้องไห้ อ่ะ อันนี้ก็คือของฟิล์มทุกคน เป็น Sonny Angel ว้าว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  น่ารักมากทุกคน นี่เลยนะจ๊ะวันนี้ก็คือมาแกะน้องซอนนี่ให้ทุกคนได้ดูเป็นคอหนึ่งที่หาไม่ได้ยากแต่ว่าราคาสูงมากก็คนอาจจะแบบเก็บน้อยนิดนึงเพราะว่าราคามันแรงนั่นแหละแต่ว่าฟิล์มก็เอามาแล้วทุกคนสนองนี้ตัวเองจบไปอีกหนึ่งจุ่มนะคะที่แบบว่าอยากแกะก็ได้แกะแล้วก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้หรือว่าอยากให้ฟิล์มมาจุ่มอะไรกันอีกก็คอมเมนต์ไว้ได้นะคะช่วงนี้ก็คือหากล่องจุ่มมาจุ่มเองกันแบบสนั่นหวั่นไหวมากนะคะส่วนใครอยากสั่งกล่องจุ่มก็คือ IG นี้เลย Call me FF Shop นะคะสำหรับวันนี้ก็คือมาแกะกล่องจุ่มให้ดูแล้วขอให้ทุกคนชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย